เพิ่งวันนี้เราจะไปไหนกันนะ
เริ่มง่วง เราจะไป Walking Street
เฮ้ยหนุ่มๆนะต้องต้องชอบคลิปนี้แน่เลย
Walking Street
เป็นไข่นกกระทานะคะ
พี่อะกู้เงินเขามาทำทุน
อ๋อ
ดีนะทำขายข้าวต้มปุ๊บว่า ก๋วยเตี๋ยวอะไร
โอเคโอเค
ร้อยได้ยี่
ร้อยละยี่ก๋วยเตี๋ยวรายวัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ การจะพาทุกคนไปเที่ยวงาน Music Festival กันนะคะ คุณพี่ขายไม้กี่บาทอะคะ
ไม้ยี่สิบค่ะ เอาสามไม้ห้าสิบไหมคะ
ไม้ยี่สิบ สามไม้ห้าสิบก็ได้ค่ะ
สามมาห้าสิบก็ได้
ได้ค่ะ
รสชาติเป็นไง
กรุบมากเลย
สามไม้ใช่ไหมคะ
สามไม้ค่ะ
อืม ถ้าแบบเป็นกล่องคุณพี่ขายกล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
กล่องห้าสิบค่ะ
กล่องห้าสิบเนาะ
ก็ขายอยู่ตรงบางละมุง แล้วก็จะไปตามงานพัทยาตามจอมเทียนอะไรแบบนี้
จนจบงาน music เลย
ใช่ค่ะจะ
อืม
น้ำจิ้มทำเองมะนาวแท้
โอ้ เอาจริงๆนะน้ำจิ้มเขาเหมือนน้ำจิ้มหมูกระทะนะ ได้มาแล้ว มาชิมให้ดูนะคะ กรุบกรุบมากทุกคน
บริการ ท่านนักท่องเที่ยวที่มาชมคอนเสิร์ตงาน Music Festival พัทยานะครับ
โอ้ยลมแรงมากเลยตอนนี้เหมือนฝนจะตกเนาะ โอ้ยอย่าตกนะ เป็นไข่นกกระทานะคะ ที่เสียบไม้แม็กกี้แม็กกี้นี่เอง เราชอบแม็กกี้ด้วยอ่ะทุกคน ดูไข่นกกระทา อืม น่ากินอ่ะ การเห็นชื่อร้านพี่เขาเป็นชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวรายวันนะ
เขาแต่ก่อนพี่อะกู้เงินเขามาทำทุน
อ๋อ โอเค
ทำก๋วยเตี๋ยวรายวันยังดีนะทำขายข้าวต้มปุ๊บว่า ก๋วยเตี๋ยวอะไร
โอเคโอเค
ร้อยได้ยี่
ร้อยละยี่ก๋วยเตี๋ยวรายวัน ขายชามเท่าไหร่อ่ะพี่
ชามละสี่สิบ
ชามละสี่สิบโอเคกำลังดีเลยราคานี้
จ้าทอดมันก็มีจ้า
อุ้ยน่ากินมากเลยเนี่ยทุกคนดูดิโอ้ยร้อน
เขาขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว
ๆปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยทุกคนดูดิ
ค่ะ
ใช่เหรอ
รอบที่สองมากิน
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดารอบที่สอง
กลับบ้านเลยค่ะ ไปถึงหน้าปากปากทางแล้วก็กลับบ้านซื้อเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของของหมึก <laughs> ตอนนี้ก็รอหมึกย่างอยู่นะทุกคน มาดูพี่เขาย่างหมึกนะคะ ดู คุณพี่ย่างอย่างเงี้ย เฉพาะงานนี้หรือว่าปกติย่างขายอยู่แล้ว
ย่างไปงานประจำปีอยู่แล้วครับ
งานประจำปีก็ไปตามงานอีเวนต์ต่างๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม งานปุ๊งาน
ขอบคุณมากพี่ขอให้ขายดีๆเฮงๆนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน ราดไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ โอ้ น่ากินมากทุกคนดูดิ ฉ่ำๆน้ำจิ้ม เห็นว่าน้องคนหนึ่งเขาเดินมารอบสองแล้วเพราะว่าอร่อยมาก ขอบคุณนะคะ ร้อยเท่าไหร่นะร้อยสี่สิบบาทหรือร้อยยี่สิบไม่แน่ใจนะคะ สามไม้ร้อยถ้าไม้หนึ่งไม้ละสามสิบห้าบาทนะคะทุกคน น่ากินมาก เดี๋ยวต้องลองชิม ต้องลองชิม โอ้โห ทุกคน ดู อันนี้เป็นแมงดา อันนี้จิ้ง จิกโลงเหรอ จิกโลง มันอ่านว่าอะไรนะ จิกโลงเหรอคะ จิกโลง จิกโลงนะทุกคนดูดิ ด้วงมะพร้าว อันนี้ตับเต่า ตับเต่าก็แม่เหมือนเคยกินอยู่นะตอนเด็กๆอะ ทุกคนมาเริ่มที่ด้วงมะพร้าวกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ไม่เคยกินนะครั้งแรกเหมือนกันแอบเสียวนิดนึงนะเนี่ย เป็นด้วงมะพร้าวครั้งแรกเหมือนกัน แต่ก็เคยเขากินนะไม่น่าเป็นไร อ่า อ่า มันก็จะมันๆอ่ะทุกคน แมงตับเต่านะทุกคนเขาเรียกแมงตับเต่านะคะ อันนี้ก็ ไม่น่าจะครั้งแรกจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะเคยเคยไปหาแล้วก็กินแบบนี้แหละแต่ไม่ใช่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ อืม อืมอืม การว่ามันข้างในมันแบบ ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะไม่ค่อยมีเนื้อด้วยอ่ะแม่ค้าบอกว่าตัวเล็กๆหน่อยจะได้กรอบ
แต่ว่ามันต้องทอดใหม่ถึงจะกรอบ
ปกติขายที่นี่เหรอคะ
เปล่าค่ะ ออกตามงาน
ออกตามงาน
ตามงานวัดงานถนนคนเดินนาเกลือ
อืม
แกะให้ไหมแมงดา
อร่อยดี มันๆอ่ะ พี่เขาแบบว่าจะแกะแมงดาให้กิน <laughs> เพื่อนก็อยากลองด้วยนะ เมื่อกี้สั่งแมงดาไป
สดิ้งยักษ์ มันตัวใหญ่กว่าตัวนี้
ยำรวม
เส้นหรือว่ามาม่าเนี่ย
ใส่เป็นวุ้นเส้นค่ะ
เอาเผ็ดไหมคะ
เอานิดนึง
เผ็ดนิดเดียวนะคะ
ค่ะ
เผ็ดนิดเดียวนะ
อร่อยใช่ไหมไหน ชิมให้ดูหน่อยสิ อันนี้เป็นสาวกรุงเทพนะกินอ่ากิน
มันมันมันอ่ะ
กินแมลงเนอะคนเนี้ย
มันมันมันอ่ะ
กินแบบหน้าตาแบบน่าอร่อยเลย
มันมันมันกินอยู่นะ อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
มันมันเค็มเค็ม
อยากกินยำไปกินกันเลยค่ะ ปลาหมึกไข่นะคะ
กินลูกชิ้นหนึบแบบ เนาะหนึบหนึบอ่ะ
อืม ลูกชิ้นปลาเนาะ
เออแบบหนึบหนึบนะ
วันนี้นะได้ข่าวว่ามีสามวงนะสามวง มีส้มมาลีส้มมาลีอาการตามเขาอยู่ก็เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม แล้วอีกวงหนึ่งพากินสันพากินสันนี่ไม่ ไม่แน่ใจนะว่ายังไงเหมือนเคยได้ยิน
เหมือนส้มมาลีร้องไปแล้วว่าแต่ตอนที่พวกเรามาถึงอ่ะ
ใช่ไหมได้ยินเสียงเพลงผู้หญิงเหมือนร้องไปแล้ว
เออใช่เขาร้องไปแล้ว
ตอนนี้น่าจะเป็น อีกวงหนึ่งวงอะไรนะ อินเดียโน่วะ ไม่แน่ใจนะทุกคนถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วย อ๋อได้เลยเหรอคะ เดี๋ยวหนูเอาแค่ตรงนี้ก็พอค่ะ ไม้เคลือบแก้วเป็นน้ำตาลเนาะ
เคลือบอะไรน้ำตาลอ่ะ
อร่อยนะ วันนี้นะขากลับเรานั่งสองแถวกันนะทุกคนดูดิค่ะ คนเยอะมากเลย คนเยอะจริงๆน้ำจิ้มอืม
จิ้มเนาะน้ำจิ้ม ทุกร้านแบบเหมือนรสเดียวกันหมดเลยเนาะมันเป็นย่านอาหารทะเลอ่ะ
อืม มัน feel ได้อะมากินอย่างเงี้ยจะไปไหนกันนะ
เออมันเป็น เราจะไป Walking Street
เฮ้ยหนุ่มๆนะต้องต้องชอบคลิปนี้แน่เลย
จะเห็นหลายมุมของ Walking Street
ใช่ไหมเออไปดู
ใช่ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดจินตนาการ
เออมันจะจึ้งเหมือนเธอพูดแค่ไหนไปดูกันวันนี้
ไม่มันไม่ใช่แบบว่าเออเป็นแค่ที่เที่ยวสำหรับผู้ชายผู้หญิงก็มาเที่ยวได้ ตอนนี้เราอยู่ Walking Street ละ
ไปไปไปดู
ใช่คนเยอะแยะ เวลานี้เป็นเวลาที่คนกำลังมา
อันนี้จะเป็น live music
โอ้โห น่าสนุกมาก
ใช่เขาก็จะ อ่านี่สาวน้อยตกน้ำกันสาวน้อยตกน้ำ
Thank you. โอ้ยได้กินสักที <laughs> How much? One hundred.
มันไม่เหมือนไอศครีมอะมันแบบ มันหนึบอะเข้าใจปะ
เออ
เออเหมือนเยลลี่อะ
ร้านเนี้ยคือว่าเข้าไปดื่มข้างในใช่ป่ะแล้วมันก็เป็นห้อง frozen
อะไรนะ
แบบว่าดื่มข้างในอ่ะเป็นห้องแบบเหมือนอุณหภูมิลบอ่ะติดลบยี่สิบอ่ะ
ชื่อร้าน The Ice Bar Ice Q Ice Bar Ice Q นะคะทุกคน โอ้อันนี้แบบ แต่งร้านน่ารักดีอ่ะ ดูมี
ใช่อันนี้ก็เป็น live music
ดูบรรยากาศ
สี่ทุ่มครึ่งนี่ก็คนเยอะนะปกติประมาณ
บรรยากาศคึกคืนมาก ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูบาร์อินเดียนะคะ เพื่อนบอกว่าอันนี้เป็นบาร์อินเดียนะ ฮัลโหล เป็นร้านอาหารอ่าตุรกีนะทุกคน King Kebab ที่ Walking Street นะทุกคน ถ้าใครสนใจมาร้านนี้เลยนะคะ Yes ค่ะ โอ้ เชฟ ว้าว เชฟฮัสซัน ว้าว You wanna say something to us? Okay, thank you very much.
ขอบคุณค่ะ
วันนี้คนเยอะนะเพิ่ง
เออ คนเยอะใช่แล้วก็
บรรยากาศแบบว่าแบบคึกคืนมากเวลานี้กำลังดีเลยประมาณสี่ทุ่มเนี่ย
ใช่
คนกำลังแบบได้ที่เลยอย่างเงี้ยรัสเซียเข้ามาแล้วช่วงนี้รัสเซียเขาหนีหนาวมา มันก็เลยทำให้แบบบรรยากาศมันคึกคืนมากกว่าเดิมอีก
พูดถึงวันนี้ก็เราก็เห็นหลายแบบหลายเชื้อชาตินะ เราก็ไม่ได้เห็นแค่แบบอินเดียรัสเซีย
ใช่ ใช่นอกหนาวเขาก็จะมาที่ไทยนี่แหละ บอกว่าตอนการซื้อไอศครีมนะพึ่ง
เออ มันเป็นจุดขาย
มือการอ่ะการก็แบบพะวงว่าจะคว้าไอศครีมใช่ไหมแต่เขาแบบกำลังจะเริ่มแบบว่าโชว์ลีลาใช่ไหมเอ๊ะทำไมไม่ให้สักทีตลกมากเลยเอ้ยพอเขาเล่นไปเล่นมาเออสนุกดีว่ะเฮ้ยเก่งอ่ะเจ๋งมากเลยไอศครีมก็อร่อยด้วยทุกคนเป็นคนอิตาลีปะไม่แน่ใจอ่ะอืม
อ่าฮะ เออเออ ไม่เป็น Turkish
Turkish ใช่ปะ
เป็น Turkish มันเป็นไอศครีมของเตอร์ Turkey
ใช่ไหมหนืดมากหนืดมากจริงแต่อากาศบ้านเราแป๊บเดียวนะมันก็ละลายแล้วอ่ะ
เออ ใช่
ต้องกินเร็วๆนิดนึงแต่ว่าตอนกินแบบคำแรกเราโอ้โหแบบ
เออไหมว่าแบบเอ้ยทำให้คนมีความสุขอ่ะเขาก็เลยต้องเล่นแบบลีลาแบบนั้นไง
หรอ ใช่ไหมเออเดี๋ยวไป แล้วทุกคนขอบคุณมากฝากด้วยนะคะ คลิปเดิน Walking Street เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย